สวัสดีค่ะ มาเจอกันอีกแล้วนะคะ กับ STangmo reaction ค่ะ วันนี้นะคะเราจะมาทำ reaction นะคะ RAKKIDOL นะคะ อี พี ที่สามนะคะ ก็จะเป็น อี พี ที่น้องๆนะคะ จะไปตามล่าร้านดังร้านแบบรามยอนที่แบบดังๆอะไรเงี้ย เพื่อเป็นการอะไรนะ ไปหาแรงบันดาลใจในการทำรามยอนของตัวเองนะคะ อันนี้ก็ดูเป็นซับอิงแล้วกันเนาะ เพราะว่า RAKKIDOL คือแปลอัตโนมัติไทยไม่ค่อยรู้เรื่องอะทุกคน <laughs> ไม่รู้ทำไมนะ โอ้โอเคค่ะ ถ้างั้นไม่พูดเยอะนะคะ เดี๋ยวเราไปดูพร้อมกันเลยเนาะ หนึ่ง สอง สาม เอาฉันทำจอใหญ่ เสียงดังปะ เอพริล
안녕하세요. 안녕하세요.
อันยอง
산?
어디 갈 것 같은데?
산이요.
산?
เอ้า
네. 그러니까 산도 생각했어.
ไปภูเขาแล้ว
또 오늘의 아이템에 대해서 얘기해주기 전에 끼돌 안에 약간 자그마한 코너가 하나 생긴 거거든?
คิดว่าใช่ไหม อ่า
네?
ทำไม
오늘 이 라면 먹으러 갈 그 가게를 걸어서 갈 거야.
โอ้
그래서 제목은
พอบอกว่าเดือนนี่คือช็อกเลย
걸어서 라면 속으로야.
แบ็คแพ็ครามยอนน่ารักอ่ะ
네, 봐봐요. 합정에서 홍제동까지 걸으려면 사 년이 걸려요. 근데 이게 진짜 이것도 참 잘 짜줘.
เลข ใช้เวลาเดินสี่ปี
아, 오케이 오케이. 일단 제니 헤어. 이 지나는 솔로.
เธอลูก บอกพี่เขา comeback เธอลูก
이 지나는 솔로. 망리단길이고.
เมนูต้มแซ่บกระดูกหมูต้องเข้าแล้ว เรากินมันหมูแทนไงโอ้ยอยากกิน
음. 근데 옆에서 보니까 또 너무
โห
아, 삼 년 남았어요. 삼 년. 사분의 영 점 오 왔어요.
เทียแล้ว
영 점 육, 영 점 오 왔습니다. 걸어서 라면 속으로.
เจ็ดจุดห้าโล
예. 혹시 TREASURE 아세요?
ดาราดาราลิ
다라리 오. 다라리. 봤죠?
พูดถึงดาราลิ พี่ชอบบอกใน
어?
ทรายอ่ะทรายญี่ปุ่นอ่ะ
TREASURE 인기? 네,
ว่ายกเลิก
모르겠다.
วาย จียกเลิกการโปรโมท
연예 인정. 아, 잠깐만.
โปรโมท
산 타는 산 타는 것 같은데?
อี วาย จียกเลิกฉันรอตั้งนาน
아, 등산은 아닌 것 같다. 아, 운동이야, 할머니. 오.
저 물이 너무 많은 것 같아.
ไอเราก็นึกว่าเป็นพริก ไม่ได้
아.
ค่ะก็จบไปแล้วค่ะสำหรับ RAKKIDOL EP ที่สามนะคะ แต่ว่านี่จะไปธุระต่อนะคะ เพราะนั้นก็จะปิดคลิปเลยนะคะ โอเคค่ะ แล้วเจอกันค่ะ